สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดที่นี่พัทยาสิงโตนั่งเบนท์ลี่ย์สปอร์ตเปิดประทุนกินลมชมวิวกลางเมืองเรื่องราวดังกล่าวถูกระบุว่าเกิดขึ้นที่เมืองพัทยาซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ชาวต่างชาตินิยมเดินทางมาเที่ยวและบางครั้งก็มาซื้อบ้านอยู่กลายเป็นเมืองแห่งสีสันล่าสุดทำเอาประหลาดใจไปทั้งเมืองเมื่อมีชาวต่างชาติคนหนึ่งขับรถสปอร์ตสุดหรูเบนท์ลี่ย์เปิดประทุนและพาสัตว์เลี้ยงที่ไม่ธรรมดาเพราะมันคือสิงโตมานั่งรถเล่นด้วยกันและขนาดของตัวสิงโตก็ทำเอาผวาได้เหมือนกันเพราะไม่ใช่ตัวเล็กๆโดยเรื่องราวดังกล่าวได้รับการแชร์คลิปจากทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่ประหลาดใจปนกังวลใจเพราะสิงโตไม่ใช่สัตว์เลี้ยงทั่วไปและอาจทำอันตรายได้เนื่องจากผู้ขับนำมาปรากฏตัวในสถานที่ชุมชนทั่วไปที่มีคนจำนวนมากอยู่ด้วยทำให้มีการแชร์วิพากษ์วิจารณ์ถึงอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทั้งนี้ประกาศกรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเรื่องกำหนดชนิดสัตว์ป่าควบคุมที่ต้องแจ้งการครอบครองต่อพนักงานเจ้าหน้าที่พ.ศ. สองห้าหกห้า มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกห้า โดยกำหนดให้สิงโต แพนเทล่าเลโอ เป็นสัตว์ป่าควบคุมหรือซากสัตว์ป่าควบคุมที่ต้องแจ้งการครอบครองต่อเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่และตามประกาศกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชอย่างไรก็ตามหากมีสิงโตในครอบครองและแจ้งตามกฎหมายจะไม่ถือว่ามีความผิดซึ่งอย่างไรก็ตามกฎหมายเรื่องสัตว์ป่าคุ้มครองก็มีระเบียบข้อบังคับให้ผู้ครอบครองปฏิบัติตามอย่างเข้มงวดเนื่องจากเป็นสัตว์สายพันธุ์ที่มีความดุร้ายอาจทำอันตรายต่อชีวิตร่างกายมนุษย์ได้ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ